นี่จะเป็นรัฐบาลไทยของไอติมนะคะนี่จะเป็นตัวนี้ แคปหน้าจอนะคะ นี่คือรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนนะคะ หกหนึ่งห้าหรือเปล่า เข้ากลุ่มด่วนเลยทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มเลยนะคะขอพลังในการเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอพลังในการเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่าง สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทางช่องทาง TikTok ด้วยนะ ทางช่องทาง Facebook นะคะโอ้ยหกหนึ่งอะไรเนี่ย หกหนึ่งอะไรเนาะจ้า สวัสดีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสามหรือหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งสามหรือหกหนึ่งเจ็ด ต้องมาลุ้นดูกันนะคะ <coughs> สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทาง บ้านฟ้าแล้วก็สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ TikTok แล้วก็บ้านฟ้านะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะทั้งสองช่องทางนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนะคะเราจะมีลุ้นในเรื่องของอะไรเราจะมีลุ้นกันในเรื่องของการ challenge ขี้ควายกัน นะคะเพราะว่ามั่นอกมั่นใจมากๆมั่นอกมั่นใจ เราจะลุ้นเราจะมีการทำ challenge กันในเรื่องของการ ทาขี้ควายกันนะคะทุกคนค่ะ <laughs> สวัสดีทางช่องทาง TikTok ด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะเออสวัสดีหนึ่งร้อยคนดูนะคะ ทางบ้านฟ้า สองพัน คนดูสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ธูปที่จุดได้วันนี้ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมายคุณธนภัทรนะคะรัก love love เช่นเดียวกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะทางช่องทาง TikTok นะคะช่องทางนี้อย่างที่บอกว่าช่องทางจริงนะคะรทบหนึ่งกยของเรานะคะให้ไปแล้วนะคะสำหรับช่องทาง TikTok อยู่หน้าอยู่หน้าช่องเรียบร้อยนะคะช่องทาง TikTok อยู่หน้าช่องขอพลังในการกดติดตามด้วยคุณผู้ชมค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบคนดูสำหรับช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็ช่องทางของบ้านฟ้าเองเราก็ สองพันหนึ่งร้อย คนดู นะคะ ธูปเราจุดได้ หกหนึ่งเจ็ด ปื้อ หกหนึ่งเจ็ด นะคะธูปธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดนะ ธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดนะคะ มันกลับกล้องยังไงอะ ทุกคนธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ด สองพันคนดูนะคะทางบ้านฟ้านะคะลิงก์ด้านล่างนะคะ เออเก้าร้อยคนดูธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดคุณผู้ชม อืม ขนมไทยค่ะ ขนมไทยหนึ่งกย ขนมไทยหนึ่งกยได้ หก หก หนึ่ง เจ็ด ขอดูเลขธูปหน่อยใช่ไหม มันมันกลับกล้องยังไงวะคอปเตอร์ <laughs> ฉันกลับกล้องไม่เป็นเธอนะคะ
ไม่เคยทำได้
ไม่เคยทำได้เลย มันมันมันกดตรงไหนอ่ะ